สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ เรา นำของมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก นะครับพี่ add ไลน์เบอร์นี้โทรหาผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ มาครับพี่เดี๋ยวมาดูพระกันองค์แรกนะพี่น้องนี่ครับพี่ นี่ครับพี่นี่พระบูชาเชียงรุ้งทรงเครื่องนี่พี่นะนี่ครับพี่นี่แบบเนื้อขันลงหินเลยนะพี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยพี่สวยมากเลยครับพี่ทรงเครื่องครับพี่ นี่ครับสูงประมาณ นะครับอีกนิดเดียวถึงข้อศอกครับพี่นี่ทรงเครื่องพี่ เชียงรุ้งเลยพี่นะ นี่ครับเชียงรุ้งก็หรือพระลาวเนี่ยพี่ เนี่ยครับพี่ พี่ดูดินไทยนะพี่นะ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับพี่ สวยๆแบบนี้เลยครับพี่ แบบนี้เลยพี่ ยอดพี่เนี่ยขันลงหินนะพี่นะ นี่ครับสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยพี่โคตรสวยเลย สองพัน บาทครับพี่ ครับ สองพัน บาทครับชอบโทรมานะพี่นะ พี่ชอบโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก นะครับพี่ชอบโทรมานะพี่นะพี่ดูดิครับพี่โคตรสวยเลยเนื้อขันลงหินครับพี่เนื้อขันลงหินนะครับพี่ นะครับพี่เดี๋ยวมาดูอีกองค์นะพี่เนาะ นี่ครับพี่ นี่ก็สวยนะครับพี่นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ เนี่ยปางประเทิดพี่หน้าปกเห็นไหม ทรงเครื่อง องค์นี้พันห้าครับพี่องค์นี้พันห้า สวยๆเลยพี่ครับนี่ลพบุรีครับพี่ นี่ครับลพบุรีสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับพี่ขนาดบูชานี่พี่เนาะ นี่ฮะ นี่ครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่ชอบรีบโทรมาเลยจ้ะพี่นะนี่ครับพี่ลพบุรีนะพี่นะเนี่ยฮะพี่ครับนี่ สุดยอดเนี่ยทรงพระเทิดขนนกครับพี่เห็นไหม มันทำหน้าปกด้วยก็ อ่าพี่นึกถึงพระงั่วดิพี่ นึกถึงพระงั่วกุลพบุรีเนาะ เนี่ยครับพี่ สุดยอดเลยครับพี่นี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่มีนี่ครับพี่ นี่ครับอันนี้เป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะประคำปลาดุกกรามช้างอันนี้เม็ดใหญ่นี่ยอดนิยมนะพี่เม็ดใหญ่นะ เม็ดใหญ่ยอดนิยมครับพี่อันนี้เป็นหลวงพ่ออุตตมะ นี่ครับพี่ นี่หลวงพ่ออุตตมะครับพี่ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยพี่ผมเอาหกร้อยบาท หกร้อยบาทนะครับพี่ หกร้อยบาทนะเส้นยาวนะพี่นี่ครับ นี่ยอดนิยมครับพี่หกร้อยบาทครับพี่ นี่ครับพี่พระร่วงสนิมแดง พามาครับพี่ นี่พระร่วงสนิมแดงครับพี่ สวยมาก อันนี้พิมพ์ใหญ่ยอดนิยมเลยพี่นี่ครับหลังหลังปืนนะพี่นะ แบบนี้ครับพี่ พระร่วงหลังหลังปืนครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ หนึ่งในเบญจภาคีเลยพี่สนิมแดงสวยมากเลยครับ ผมเอาหกร้อยบาทครับพี่ นี่มีพระปิดตา พระปิดตาพ่อเดิมพิมพ์ใหญ่ครับพี่ นี่ครับ เก่าแบบนี้เลยพี่ สุดยอดฉ่ำๆมันๆพี่นี่ครับหกร้อยบาทครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ นี่ครับ หกร้อยบาทครับพี่ น่าใช้สุดๆเลยครับพี่ แรกๆไปดูเครื่องรางก่อนพี่อันนี้ตะกรุดพี่ ตะกรุดนะพี่นะนี่ครับตะกรุดผงยาจินดามณีนะพี่นะ นี่ครับ ยาวนะพี่นะประมาณสี่นิ้วได้ครับสี่ห้านิ้วได้ครับพี่จานด้วยพี่จานยันเถาะหลวงปู่บุญเห็นไหม นี่ครับมีพร้อมเหรียญ เจ้าสัวนี่ครับพี่ พร้อมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่นะแค่ตะกรุดก็คุ้มแล้วเหรียญก็คุ้มแล้วพี่นี่ครับผมเอาหกร้อยบาทหกร้อยบาทนะครับพี่หกร้อยบาทนะครับพี่ มีดหลวงพ่อกลวยครับพี่ จานเต็มสูบครับ นี่ครับพี่ ห้านิ้วนะ ครับพี่มีดห้านิ้วหลวงพ่อกลวยครับ ด้ามไม้ฝักไม้ นี่ครับพี่ พญานาคเกี้ยว นี่ครับพี่ แบบนี้แหละครับพี่ นี่ครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับชอบยังไงทักมาพี่นะ อ่าพอลดได้นิดหน่อยเนี่ยพี่ด้ามเนี่ยครับได้มาไม่แพงเท่าไหร่แต่พอลดได้นิดหน่อยครับพี่เพิ่งเหมาบ้านมาได้ครับพี่ ครับพี่ นี่ตะกรุด นี่ครับพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบนี่เพิ่งได้มาใหม่นะพี่นะพี่ดูนี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่พี่ดูหัว แบบนี้เลยพี่ นี่เชือก หกร้อยบาทพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบหกร้อยบาท หกร้อยบาทนะพี่นะ นี่ครับพี่ อืมอะไรต่อดีเนาะอ่ะนี่ครับ นี่ก็พระปิดตาไม้แกะ หลวงพ่อเดิม หกร้อยบาทครับพี่ น่าใช้มาก หกร้อยบาทครับพี่ หกร้อยบาทครับ นี่พระปิดตาปวดโต๊ะครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ หกร้อยบาทครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ ก่อนนะครับพี่ผมก็ไม่รู้จะเอออันนี้ก่อนนะพี่ นี่ครับพี่พิมพ์เข่าตรง สองหน้านี่ พิมพ์นี้หายากนะครับพี่ แบบนี้นะครับผมเอาหกร้อยบาท หกร้อยบาทนะครับพี่ เสือหลวงพ่อปานครับพี่ เสือหน้าพยัคฆ์มหาอำนาจ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ตาเป็นลูกเต๋าเลยครับพี่ นี่ครับพี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับพี่ตัวนี้ครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เสือหน้าพยัคฆ์นี่ฮะ ตาเป็นลูกเต่าเลยพี่ผมเอาหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ โหแล้วนี่เลยพี่ งาช้างแกะ ชูชกหลวงพ่อกวยนะพี่นะนี่แหละพี่ชูชกหลวงพ่อกวยครับพี่ ชูชกหลวงพ่อกวยครับพี่งาช้างแกะตัวใหญ่ๆแบบนี้นะพี่นะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเทพเจ้าแห่งการเจรจาเทพเจ้าแห่งการต่อรองเทพเจ้าแห่งการค้าขายนี่แหละพี่ ชูชกหลวงพ่อกวยครับงาแกะ นี่ครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า หายากสุดๆนี่ครับหนุมานหลวงปู่สุนงาแกะ เก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆแห้งๆแบบนี้ครับพี่ นี่ครับ หนุมานหลวงปู่สุน แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะพี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับพี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ ชอบโทรมานะพี่นะ พระปิดตาหลวงปู่ศรี นี่ยันกระบองครับวัดอ่างศิลาพี่ซื้อๆแบบนี้เลยครับหกร้อยบาท หกร้อยบาทพี่น่าใช้นะปู่ศรีเหมาบะเหมาพระบ้านมาได้หลายองค์พี่ปู่ศรีอ่ะ นี่สมเด็จพุทธกวักหลวงพ่อกวยนะพี่ นี่ครับหลังศิวลีครับหกร้อยบาทน่าใช้มากเลยพี่ กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภพี่ นี่ หกร้อยบาทพี่น่าใช้น่าขึ้นคอนะ นี่ครับ นี่ สมเด็จขาโต๊ะนี่ครับพี่ สองหน้าด้วยหลวงพ่อกวยครับ หกร้อยบาทครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ นี่ครับพี่หลวงพ่อธรรมสอนรอด เก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่สองหน้าเห็นไหม ธรรมสอนรอด สุดยอด อุ้ย หกร้อยบาทนะพี่ ราคาแบ่งปันหกร้อยพี่สุดยอดเลยครับสุดยอดจริงๆนี่ครับกูวัดใหญ่ชัยมงคลกระแบ่ง ขุนแผนกระเบื้องเคลือบ แตกลายงาพี่ขุนแผนแขนอ่อน วัดใหญ่ชัยมงคลพี่ผมเอาหกร้อยบาท หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ พระลีลาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ จานเปียกด้วย นี่ครับจานเปียก ผมเอาพี่ๆหกร้อยบาทหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า โอ้โหเบียร์แก้วหลวงปู่รอดไว้ในโรง นี่เลยพี่ แบบนี้เลยพี่ นี่ครับดังแน่นเลยพี่นะดังตึกเลย นี่ครับ ผมเอาหกร้อยบาท หกร้อยบาทครับพี่หกร้อยบาทนะครับพี่ อันนี้ครับพี่ พับปิลันนะพี่นะ แล้วผมเป็นร้านเก่าๆแบบนี้พี่ ผมเอาหกร้อยบาท หกร้อยบาทเลยจ้ะพี่จ๋าชอบพี่โทรมานะครับพี่ นี่ครับพี่ พระไพลีพินาศวัดบวรพี่สวยๆแบบนี้เลยพี่ โบแหลมโบเหลี่ยมนะพี่นะนี่ครับ นี่พี่วัดบวรไพลีพินาศครับ หกร้อยบาทครับพี่ พี่ดูดิโคตรน่าใช้เลยหกร้อยบาทนะครับพี่ แล้วก็นี่ครับพี่อันนี้วัดสุทัศน์ สมเด็จท่านเจ้าพระคุณศรีสนนะพี่ นี่ครับพี่ ด้านหลังมีมคหนึ่ง นี่ครับพี่ปีเดียวกับอินโดจีนนะครับแต่สร้างคนละวาระกัน ผมเอาพี่ๆหกร้อยบาทนะพี่นี่วัดสุทัศน์นะครับพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้หล่อโบราณนะพี่หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ อันนี้หล่อโบราณนะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้ นี่จานในเบ้านะพี่ ผมเอาหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะครับพี่ ส่วนนี้ครับ เนี่ยเมฆสิทธิ์เมฆพัดเนี่ยพี่ ดำๆเก่าๆแบบนี้พี่หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ นี่ครับหนึ่งในเป็นจ่าภคีพระปิดตา ในเมฆสิทธิ์เมฆพัดนี่แหละครับพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะพี่นะ หกร้อยบาทนะครับพี่อันนี้กุมารหลวงพ่อกวย รุ่นแรก นี่ นี่ครับพี่เนื้อชิ้นตะกัว กุมารหลวงพ่อกวย ผมเอาพี่หกร้อยบาท หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า นี่วัดอนงครับพี่ นี่ครับพี่สีเปียกมันทับเลยพี่สองหน้าด้วยสวยๆแบบนี้เลยพี่ สองหน้านะครับพี่ เปิกแมงทับพี่ปีกแมงทับ หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาทนะครับ นี่พี่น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 ี่ก็หลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลาอีกหนึ่งองค์สวยๆเลยพี่นี่ครับ นี่พี่สวยจริงครับพี่โอ้โหสวยมากหกร้อยบาท หกร้อยบาทเลยพี่นะผมมีเหรียญขวัญถุง นี่หลวงปู่ทิมพี่ มีโค้ดศาลามีโค้ดยันนะ นี่ครับพี่ แจก ลูกศิษย์ลูกหากรรมการพี่เอาไว้ค้าขาย แจกเพื่อทำมาหากินเพื่อเป็นขวัญถุงสิริมงคลนะพี่เนาะ นี่ครับพี่ นี่ครับหกร้อยบาทนะครับ อี พี นี้กราบสวัสดีครับ